สบายดี FC ทุกคน ลาวไทยและต่างประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวการ์ตูนพามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ ตอนแสงแดดกำลังจ้าพี่น้อง บ่มีแสงแดดซ้ำ อากาศหนาวๆ ดูท้องฟ้าสิคะ ไป พาไปเบิ่งบ่าวผู้ไทเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง จักเฮ็ดหยังแต่เช้าๆ เสียงดังคับเบิดบ้าน อากาศยามเช้าๆ น้ำหมอกก็ยังมี ฝูงงัวควายกับเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปล่อยอยู่พี่น้อง เพิ่นยังผูกไว้อยู่ มันหนาวบ่จักไป เฮ็ดหยังบัดนี้
สบายดีพี่น้อง ขุดเอาดินเข้าเฮือนพี่น้อง
จะเฮ็ดหนทางบ่
แม่น อ้าว บ่แม่นเฮ็ดหนทางเลย
อ้าว คือเป็นลอมคือหนทางนี่เนาะพี่น้อง
เอาขี้ดินเข้าเฮือนครัวน้อย ตูบน้อยพี่น้องเอ้ย ดินก็แข็งยามนี่มันยามแล้งเลย
ดินแข็งพุ้นนะ เอาดินเข้าตูบน้อย ตูบแฮงน้อย เพิ่นยังสิเอาดินเข้าตูบน้อย มันสิไปอยู่หม่องใดบาดนี้
เอาทั้งใส่ทั้งพื้นมันเนาะ
แม่นบ่ ว่าแล้วเอาขี้ดินเข้าตูบน้อย
ถมที่ดินเขาเอิ้นว่า
ไปถมดินตื่ม
ให้มันสูงเนาะ
มันต่ำ
แต่เช้าพี่น้องเอ้ย
ตื่นแต่เช้า
แต่ 6 โมงผู้เอานะ
ติดรถแต่เช้าๆ ผู้นี่รถวีโก้นี่พี่น้อง
ตัวคอยาว
วีโก้คอยาว
เนาะ
วีโก้เพิ่นน่ะเป็นพวงมาลัย แต่วีโก้บ่าวผู้ไทน่ะเป็นสองคันจับ บ่แม่นของบ่าวผู้ไทดอก ของป้าพี่น้องเอ้ย
ของบ่าวผู้ไทติ
ของบ่าวผู้ไทโลด <laughs> รถป้า
อ๋อ
อ้าว ของบ่าวผู้ไทขับมาเนาะ
เอาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
อากาศยามเช้าพี่น้องยังบ่มีแสงแดดอยู่ ยังหนาวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย หากบ่าวผู้ไทคือสิบ่หนาวดอก
โทรศัพท์มันก็ออกแสงเนาะพี่น้อง
โทรศัพท์ <laughs> เอาไปจักเนาะ พอแล้วพี่น้อง บ่แม่นว่าพอเด้ มันใส่รถใส่หลายบ่ได้ หนักเพิ่นว่า ไปเทก่อน จั่งเอามาเอาใหม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิไปเทหม่องใด เพิ่นว่าไปเทใส่ตูบน้อย มันสิบ่เต็มบ่ตูบน้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตูบน้อยๆ หนึ่งก็สิเอาขี้ดินไปเทใส่ เอาใกล้ๆ เฮือนนี่พี่น้องนี่ ตามไฮ่นานี่ มาเอาอยู่ไฮ่นานี่ไปใส่ เพราะว่าดินมันสูง ไฮ่นาสูง อันนี้ก็เฮือนป้า เอาดินตะคองนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาดินคนอื่นเด้อเพิ่นสิฮ้ายนะพี่น้อง สิถามว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อ อ้าว บ่ซื้อพี่น้อง อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย เงินก็เอาไว้ใช้ที่จำเป็น ถ้ามี ย้านแต่บ่มี <laughs> นี่ บ่อนเพิ่นสิเอาไปลง นี่ก็สิประมาณนี้แหละ แถวเดิ่นบ้านสาวการ์ตูนก็ นี่ สุดเขตนี่ก็บ้านพี่ อันนี้ก็บ้านป้า ที่สาวการ์ตูนกับบ่าวผู้ไทยอยู่ตะกี้นี่ นี่ก็บ้านป้าที่เพิ่นหามมาแต่พุ้น อุ๊ย ตาย ขอโทษขออภัยพี่น้อง ตกขุม นี่ กระซุ่มเป็ดน้อย พู้น ใกล้ๆ กันนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็งัวควายของป้า ทันได้ปล่อยอยู่ ยังบ่สวยอยู่เทื่อ นี่พี่น้อง บ่อนเพิ่นสิเอามาใส่พี่น้องนี่ มันบ่เต็ม แต่สุดนี้ซื้อเอา ซื้อเอานำเพิ่น เพิ่นเอามาส่งให้นี่ นี่ เพิ่นขนก่อนได้รถหนึ่งเลยพี่น้อง สาวการ์ตูนตื่นบ่ทัน เพิ่นตื่นมานึ่งข้าวให้แล้วเพิ่นก็ไปขน รถเพิ่นยังถอยมาบ่ได้อยู่ รถถอยบ่ได้พี่น้อง บรรยากาศรอบๆ สวน นี่ สวนสาวการ์ตูน สวนผักน้อยนะพี่น้องเนาะ กำลังเอาลงพี่น้องเอ้ย พอหันส่วนขึ้น วันนี้ส่วนลงอีกแล้ว จักแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเฮือน นี่เฮือนน้อยนะพี่น้อง เตียงน้อย ตูบน้อย
เฮือนน้อย มีองค์หนึ่งไปตาทรงฮักก็แล้ว
แค่นี้
พี่ เอาใส่เต็มแถวๆ รอบๆ หัวนะพี่น้องเอ้ย
ประมาณห้ารถไถนี่นะ
อุ้ย ห้ารถไถบ่เต็มดอกเฮ้ย
บ่เต็มบ่ เต็มครับ
แล้วบ่ซื้อใส่ให้มันเต็ม
มีเงินซื้อเนาะ มีเงินซื้อครับ
บ่มีเงินซื้อ
แล้วมันมีดินอยู่บ่อยากเนาะ
คันดูก็ขนเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ
แลมดูมา
จักดูบ่ดูดอก บ่ว่างจักมื้อบ่าวผู้ไทยนะ
ไปตลอด
พอเฮ็ดตูบน้อยแล้วมาเฮ็ดอันนี้ ไปเฮ็ดซานน้อยอีก มีแต่แนวน้อยๆ พี่น้องเอ้ย จักเฮ็ดหยังอะเจาะแอะแจ๊ะน้อยๆ แน่ๆ อยู่ แต่ฮักดีอยู่ดอกนี่ เป็นหยังอีกล่ะ กระต่ำใส่ต่อหั่นติ ใส่ประมาณห้ารถก็พอดอก แต่มื้อนี้สิบ่ได้ดอกห้ารถนะ เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นว่า มันก็ได้รถที่สองนี่
ยังบ่ได้บอกซัก
เอ้า
บ่ได้บอกเมื่อยซัก
อาสาวการ์ตูนเว้าแทนนะพี่น้องเนาะ
ตอนพ่อมื้อเดียวแล้วบ่ได้เฮ็ด
เพิ่นสิเอาพอมื้อเดียวเพิ่นว่า
บ่ลำได้ ท่านลำ
ขี้คร้านลำพี่น้อง
ให้สามรถนะ
สามรถ ถ้าเกิดมันบ่พอเด้
มาอีกรถหนึ่ง
บ่ เห็นว่ามันตอบกับแสงมันสีมืดๆ จักหน่อย ปานนาว่าบ่เมื่อยเศร้าโพโหอยู่ บริเวณของเฮาก็บ่กว้างปานใดดอก แถวนี้แหละนี่สิเอาใส่นี่ เพราะมันบ่เพียงกัน มันต่ำมันสูง ไก่ก็จักมาตอดหยัง นี่เอามาใส่ใต้หยังก่อนนี่ ใต้ซานน้อยเพิ่นนี่เนาะ มื้อนี้ซานน่ะกะ อันนั้นเฮือนไฟน้อย อันนี้ซานน้อย มีแต่แนวน้อยๆ โพดโพ อย่าพาเอาลงดอก บัดน่ะค่อย บัดน่ะจั่งเจือน
ของกินหม่องนี้มันสูง
บ่ นี่ เอามากองไว้แล้วก็เจือนลงแถวหมู่นี้ เพราะทางนั้นมันสูง เพราะเฮามีเงินอยู่ส่ำนี้ เฮาได้ซื้อดินรถเดียว เฮาก็ใส่ส่ำนี้ ขนเอาเองบัดนี้
งบบ่หลายพี่น้อง
งบบ่หลายก็อย่า แต่แฮงกำลังเฮายังหลาย
เฮาก็เลยเฮ็ดเอา
เฮ็ดเอาเอง
สู้
อีหยังก็แต่สิใช้แต่เงิน อีหยังก็สิใช้แต่เงินนะพี่น้องเนาะ สิเอามาแต่ไสกะดอกกะเดี้ยเงิน สำเร็จแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มสวยๆแล้วล่ะ แต่บ่าวผู้ไทเพิ่นยังบ่เซาพุ้นน่ะ ต้องเฮ็ดให้แล้ว ยังอีกบ่หลายปานใดนี่พี่น้อง ใกล้สิเสร็จแล้ว นี่ ตอนนี้เฮาก็ได้ประมาณสามรถสี่รถแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิแก่อีกประมาณสองรถ ถ้าเบิ่งตอนแล้วนำกันนะพี่น้องเนาะ ความฝันใกล้สิเป็นจริงแล้วพี่น้อง เที่ยวสุดท้าย จักเพิ่นเฮ็ดหยังงวยๆอยู่ สิถอยเข้ามาก็บ่ถอยจักเทื่อ เที่ยวสุดท้าย มาเถิด ขับไปขับมาว่าจักเป็นหยังพี่น้องเอ้ย จอดรถ กำลังถอยพี่น้อง รอบนี้ก็พอแล้วล่ะ มันสิบ่ตำตูบน้อยข่อยบ่เนาะพี่น้องเนาะ ส้นตูบน้อยข่อยหักเฮ็ดแนวใด ถอยดีๆเด้อ นี่พี่น้อง หอมน้อยๆนี่ เหยียบตูบน้อยหักเลยแล้วแหละ ถอยมา ถอยมา ส้นตูบน้อยข่อยได้ สวยแล้วล่ะพี่น้อง ทันได้กินข้าวเช้า หิวข้าวแล้ว สาวการ์ตูนของว่าไปสวนนำเพิ่นดอก เพิ่นไปคนเดียวเพิ่น ถอย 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 มา ตำมุ่นเลยล่ะพี่น้องเอ้ย สิตำมุ่นเลยล่ะ เฮ็ดแล้วสิตำมุ่น พอแล้ว เขาว่า เอาลงนี่ละเฮ้ย จอด จอด นี่พี่น้อง เต็มแล้ว ยังอีกหน่อยหนึ่งนี่ นี่ เที่ยวที่ 5 แล้วบ่ เที่ยวที่ 5 แล้วพี่น้อง แต่หากบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง หันเขา หากุญแจมาหัน
เดี๋ยวน็อตมันอยู่มากเลยนะ
เอากุญแจมาหัน ว่าเอาน็อตมาหัน จักหันหยังนะพี่น้อง ผู้ คันไดน้อยเพิ่นก็เอาขึ้นไว้อยู่เทิงผู้
มันกรีดนะพี่น้อง
มันกรีดโพดโพ ส่วนลงก่อนพี่น้องเอ้ย ส่วนให้เพิ่นส่วน บ่ส่วนดอก นั่งเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้ สบายแท้เนาะ
ก็สำบายปานนี้แหละ มีผัวดุ มีผัวขยันเนาะพี่น้อง
ดุ
ดุ
โอ้ ดุบ่ ดุเนาะ คือว่าดุ
ฟังคักๆ ได้ ดุ
ดุ
บ่แม่นขยัน
ดุดิ
ดุ
ดุอยู่บ่หน้าตานี่
จักแล้ว
หน้าตาบ่ได้ดุได้ช่วง
หน้าตาบ่ได้บ่งบอกกับนิสัยเด้เนาะพี่น้อง ต่อกับแสงแดดสิมืดๆ แหน่จังหน่อย สลัวสลัว แดดก็บ่แฮงดอกพี่น้องเอ้ย
ใกล้สำเร็จพี่น้อง ยังอีกรถหนึ่งพ่อ
เจ้าสิเอาอีกรถหนึ่งพุ่นบ่
พ่อแล้วบ่เนี่ย
ข้อยว่าพอแล้ว รถสุดท้ายแล้ว ข้อยหิวข้าว
พ่อ
เจ้าบ่พอก็อย่าเจ้าแหละ
อย่าเลยได้ผ่าน
ก็บ่อย่าเลยแล้ว อย่ามื้ออื่นก็เอามาอีกจักรถสองรถพอ
เอาได้เนาะ มันพอ
นะ คันให้พอแล้วอยากพอเลยรถพี่น้องเนี่ย คันซั่นก็เอาอีกรถหนึ่ง ยังบ่สุดท้ายดอกพี่น้องเอ้ย
รถหนึ่ง
ให้มันคูนๆ ไว้แน่เนาะ เดี๋ยวถืกน้ำมันก็สิโยบ เพราะมันเป็นดินทราย
ดินไฮ่นา
ดินไฮ่นานั่นล่ะ ดินทราย ไฮ่นา นาทราย ว่ามันสิทรายเฮ็ดเฮือนได๋ คนละแบบกัน คนละทรายนะพี่น้องเนาะ เอาลงก่อนพี่น้อง
นี่พี่น้อง ผลงานของเฮากะเอาดินเข้าเรียบร้อยพี่น้อง พอส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ใส่แน่นบ่องเฮือนครัวน้อยนี่พี่น้อง ให้มันส่ำกันนะ หน้าทางหน้าดินมันส่ำกัน เวลาเอาน้ำถอกน้ำลงไปมันจะบ่เปื้อนปานใด เป็นขุม สาวตูนกำลังตำหมากถั่วอยู่ เฮ็ดยังบ่เซาพี่น้อง โพดโพเด้ เดี๋ยวก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ยังบ่เซาแล้วจักเทื่อ คันบ่เฮ็ดมันก็บ่ดี บ่ดี ดูดีปานนี้เนาะ เฮาเฮ็ดมันก็สิไคแด่ เอาดินใส่แหละ เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวภูไทกับสาวการ์ตูน พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี